สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะตอนนี้ก็บรรยากาศนะคะเริ่มจะมืดแล้วเห็นหน้าพี่นุ้ยแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะแสงพระอาทิตย์นะคะนะคะตอนนี้นะคะก็คือ สระหลังบ้านพี่นุ้ยนะคะตรงแพที่พี่นุ้ยอยู่นะก็นะคะพี่นุ้ยกับพี่กดนะยืนคุยกันไปนะคะยืนคุยกันมานะคะเห็นว่าอยู่ดีๆมันก็ได้ยินเสียงบุ้มน้ำมันบานเลยนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีปลาหรือเปล่านะคะจากที่นะคะคราวที่แล้วนะน้ำมันเคยท่วมไปนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาใหญ่นะคะไปอยู่ในสระของเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่กดนะก็ได้ทำการนำแหไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดินล่วงหน้าพี่นุ้ยไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะจะได้ปลาหรือเปล่านะคะแต่ก่อนอื่นนะคะพี่นุ้ยจะให้ดูบรรยากาศว่าทำไมหน้าพี่นุ้ยมันเป็นสีแบบแดงๆแบบนี้นะนี่เลยนะคะพี่นุ้ยจะหันให้ดูข้างหลัง เห็นไหม นี่ไหมเห็นไหมโอ้โหมันแจ่มเลยนะคะนี่เพราะว่าเป็นแสงจริงๆนะพี่นุ้ยไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรนะคะเป็นแสงของ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราห่างหายจากการทอดแหไปนานมากนาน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 มากนะคะไม่รู้ว่าวันนี้นะคะจะได้อะไรเปล่านะคะนี่นะคะสระน้ำนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะก็มีจุ้มจุ้มจุ้มจิ้มนะคะแต่ตอนที่พี่นุ้ยเห็นนะคือแบบว่ามันแบบมันบุ้มดังมากเลยค่ะไม่รู้ว่าปลาหรือว่าอะไรนะคะพี่กดที่เราเห็นกันนะใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมนี่ไงพี่กดไปตัดผมมาใหม่น้องๆนะหันหันดูให้รอบดิ โอ้โหก็ยังมีแดงๆปลายๆอยู่นะคะนี่เหมือนไฮไลท์อย่างไรไม่รู้นะคะตอนนี้พี่กดก็กำลังนี่เลย พระเอกสุดของงานของเราในวันนี้นะแหพี่นุ้ยก็ต้องใช้ไฟนะช่วยนะคะพี่กดรู้สึกว่าแพเรามันจะเกยตื้นหรือเปล่า
เดี๋ยว เฮ้ยเรามาทำท่าไปกันนะครับ เดี๋ยวพี่กดมีตัวช่วยทอดแหครับ
ฮะ
เรามีตัวช่วยมาทอดแหครับ คือแอดแคครับผมในช่องแอดแค
ไหนอะ นู่นไง
เดินอุยอายอุยอายมานั่นนะครับ
กินอะไรมาก็ไม่รู้กินถั่วฟันก็ไม่ค่อยดีนะกินถั่ว ฮะตอน
ยิงทัวตดทั้งคืน
ตดในเกมเหรอ
เต็มเกมไปด้วยตดไปด้วยอืด อ้าว ไม่ก่อนมึงมาวางเนี่ย
เนี่ยพี่กดบอกว่าทอดไม่เป็นนะคะ
ฮะ
ทอดไม่เป็น
ก็นี่ไงครับเครื่องมือของพี่กด
กูว่าแล้วหลอกให้กูมาเนี่ยนะ
นะคะตอนนี้พี่นุ้ยก็ใช้แสงช่วยช่วยแล้วนะคะ
ช่วย เฮ้ยนี่นี่น้ำเป็นวงนะฮะ
เห็นเห็นตอนนี้พี่นุ้ยจะมาอยู่ทางนี้ไงนะคะ โห
ขึ้นไปบนแพ เราเหวี่ยง
พี่กดช่วยดิ
ภาพมันก็จะเย็นๆหน่อยนะคะก็ ให้อภัยกันด้วยนะคะ นะคะตอนนี้
ทอดแหไม่ต้องทอดกลางคืนไง
เอาทำไมต้องทอดกลางคืนนะ
อ้าวปานมองไม่เห็นไง
อ๋อปลามันมองไม่เห็นเงาคนใช่ไหม
เออ
อ๋ออันนี้มันเป็นสูตรใหม่ใช่ไหม
ใหม่ๆแล้วสูตรเก่านี่แหละก็เรามีไฟไง
อ้าว อ๋อ
ปลามันมีไฟเหรอ
อ๋อ
เนี่ยไม่คิดอะไม่คิดอะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแคสแงนะห่างหายจากการทอดแห อ๋อแอดแคะนะคะห่างหายจากการทอดแหในช่องพี่นุ้ยไปนานมากแล้วนะคะตอนนี้กำลังตั้งท่าอยู่ นี่ค่ะก็วงสวิงยังเหมือนเดิมนะคะ
การแบ่งนะก็แบ่งสามส่วน
แบ่งเหมือนเดิม
ใช่ เราแบ่งไม่เหมือนเดิมมันก็จะไม่บานไง
อ๋อ
หายแล้ว อ่ะ
ก็จะเป็นมืดมืดบ้างอะไรบ้างนะคะ
โอเคพร้อม
เพราะว่ามันตอนกลางคืนเอาพร้อมแล้วเอาเลย
อย่า
โห
บานเต็มตะเลย
บานเต็มกระสะลูกแค่เนี้ยพี่กด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่นุ้ยนะเนี่ย
ไม่น่ามีปลาอยู่นะพี่น้อย
ฮะ
ไม่น่ามีปลาพี่กดดึง
มันไม่มีปลายังไงปลาโดดด้งไปแล้วนะเมื่อกี้
ไม่น่ามีปลา
ฮะ
ไม่น่ามีปลา
เหรอ
อันนี้น้ำมันขึ้น แล้วปลามันมาอยู่หรือยังไง
ใช่ พี่นุ้ยคิดว่าปลามันน่าจะอยู่นะเห็นไหมน่ะจมเจมจมเจมกันเต็มหมดน่ะ เฮ้ยได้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 
เฮ้ย
เอามีได้ไม้มาด้วยเฮ้ยได้ปลาได้ปลา
ได้ได้ปลามา เฮ้ยมันยังได้ปลาอีกอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่นุ้ยเพิ่มแสงก่อน นี่ไงมันก็ยังมีปลานี่ไง
เฮ้ยอะไรวะเวียงมั่วๆปลาก็มา
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่มีปลาด้วยนี่
สองตัวรุ่น
ปล่อยเลยครับ
เออใช่ตัวมันเล็กนะ
ปล่อยเลยเออเอาอันไม้ออก
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าปลาตะเพียนนะพี่นุ้ยอ่ะ
ใช่ตะเพียนแดงเนี่ยหางมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ
พี่กดกดแล้วกัน นะครับนี่วิธีการปลดข่ายบดแหนะครับ
ก็ต้องค่อยๆเอาไม้ออกนะ
ใช่
ไม้เนี่ยเราต้องโยนขึ้นบกนะคะ
ใช่โยน
ถ้าโยนลงน้ำอีกเราทอดแล้วมันก็จะติดขึ้นมาอีกนะ
ก็ไม้นี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาที่กด
เฮ้ยพี่กดเอาหอย
กดเบาๆนะ
พี่กดเอาหอยเอาหอยเอาหอยลงน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวตาย
เอาหอยเอาหอยลงน้ำด้วยเผื่อเวลานั้นมันจะได้มันจะได้แพร่พันธุ์ไง
ปล่อย
เราจะได้มางมหอยกินได้นะ
นี่นะครับก็ภารกิจ
นี่ค่ะ
ทอดแห
ข้ามตอนข้ามมืดโอ้
เฮ้ยปลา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  ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยไว้นะครับ แต่มันมีตัวใหญ่นะพี่นุ้ย
มี
มีตัวใหญ่นะ
มีดีกับพี่นุ้ยกับพี่กดได้ยินมันเสียงบึ้มแล้วก็แงะมามองไม่รู้ว่า
ก็
ใช่ปลาหรือเปล่า
มันคือเสียงอะไร ฮะ
ปลาหรือผี
เฮ้ยไม่ใช่
มันจะมันจะมืดแล้วนะ
มันจะมืดแล้วจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ปากไม่ดีนะคอ
เอา
ลองไปลองมุมนู้นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ
ฮะ
ลองอีกโคมนึงไหม
อีกคมนึงเหรอ
อีกโคมนึงมุมนู้นเลยนู่นน่ะคันนี้เราจะเอามุมนู้นกันเลย
ถ้าอีโคมเนี้ยได้ปลาใหญ่นะยอมโดดลงน้ำฟรีๆเลยเอา
เออไปดิไป
เอาเหรอ
เอาดิ ไป
ต้องใหญ่กับฝ่ามือนะ
เออต้องใหญ่กว่าฝ่ามือนะ แน่แน่มันมีเยอะๆด้วยแอดแค่
ตัวเมื่อกี้แหละ
เหรอ เราจะทำการย้ายหม่องนะคะไปริมขอบนู้นเลยนะคะเนี่ยคะดู
ดูเทคนิคและวิธีการ
นะ ดูเจ้าของช่องนะคะ เดินไปเดินมา
พี่กด ทอดแหไม่เป็นนะครับ
เดินมาเดินไปนะ
อาการนี้นะครับทอดแหไม่เป็นนะครับ
ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ค่อยๆลง
สายแดกแดกอย่างเดียวไง
<laughs> ใส่เด็กๆอย่างเดียวมีให้แดกก็แดกอย่างเดียว ฮะ
นี่นะครับน้องๆนะครับถ้าใครนะครับอยากให้เรามาจัดปีใหม่ในนี้นะครับมีใน stream เนี่ยใน stream แอดแคร์เนี่ยมีคนบอกว่าเอออยากให้เออจัดปีใหม่อีกอย่างที่พี่นุทำนะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่นุจะทำหรือเปล่านะครับก็รอพี่นุก่อนนะครับ
ถ้าพี่นุไม่ทำ
ถ้าพี่นุไม่ทำเราจะกินกันตรงแพเนี่ย
แพ้เอียงเอียงอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเราก็ดันลงมาดิ
อ๋อนะคะเราต้องการตัวช่วยในการดันแพอยู่นะคะตอนนี้
อ่ะพี่นุ้ยพร้อม
พร้อมเอาเลย
นะครับวิธีการแบ่งแห
ก็นี่ไงให้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆอีกครั้งนึงโอ้โห
ใช่ พี่กดแม่งปลดแหยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเรียกอาหารปลาก่อน
พี่กดอะไรติด
เฮ้ยพี่กดอะไรมันติดเนี่ย
ไม้
ไม้
นี่นะครับ
นี่เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน
ฮะ โอ้พี่กดมีการจะให้อาหารปลา
นี่นะครับอันนี้นะครับไม่ใช่ อันนี้คือเทคนิคนะครับสำหรับเอ่อชาวประมงนะครับซึ่งเอ่อ
ไม่ใช่ชาวประมง
ไม่ไม่ไม่ ที่เขาทั่วไปเขาใช้แบบนี้ เขาหลอกปลาไงพี่นุ้ย
เหรอ อ๋อเขาหลอกปลาเหรออ๋อนึกว่าเหยื่อ
นึกว่าเหยื่อ โอเค
อ๋อไม่ใช่เหวี่ยงแล้วมันจะหนีใช่ไหม
ไม่ใช่ปลามันปลามันจะดูว่าเฮ้ย นั่นคืออะไร
โอ้โห
มันจะดูว่าเฮ้ยอะไรวะน่าอย่างงี้ไงเหมือนเหมือนกับ
อ๋อมันจะรีบมาดูใช่ไหม
เหมือนกับไทยมุงอะเวลาเกิดอะไรขึ้นปุ๊บแล้วคนก็มาเต็มนั่นแหละเหมือนกัน
ล่อเหยื่อ
ก็เหยื่อนะ อ่ะพี่กดมาสาว
นะคะตอนนี้เราจะรอลุ้นกันนะคะพี่กดก็
พี่กดทำงานดิ
พี่กดไม่ยอมทำงานเลย
นี่นี่นี่ นี่ครับพี่แค่เหวี่ยงพี่กดสาว
อันนี้มันก็เริ่มมืดนะคะก็เริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นพี่กดต้องค่อยๆดึงลากลากตามๆ
เรามีไฟ
ไฟก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นี่เองต้องดึงเนี่ยเนี่ยต้องเองต้องมาถ่ายที่ทรายเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
เออมันจะเห็นไงนี่ไง
เฮ้ย มันไม่มีตึกมีแต๊กเลยเหรอพี่กด
เนี่ยเวลาดึงนะครับต้อง ต้องค่อยๆดึง
อุ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ปลาน้อยปลาน้อย ปลาน้อยนี่พี่นุ้ยนี่นี่นี่ตัวนึง
โอ้ ไม่ตุนเอาใจจะจับปล่อยดิ
เอาพี่กดหยิบปล่อย
นะคะเราก็ให้เขาไปโตในสระบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรา
โอ้โหนึกว่าได้ตัวใหญ่เลยครับ
ไม่ได้โดดน้ำแล้วครับผม
ไม่ได้โดดน้ำ
<laughs> พี่กดอยากโดดน้ำแย่แล้วนะนึกว่ามีตัวใหญ่อยู่ข้างใน
เอาทับปลาตายแล้ว
เอาเนี่ยถ้าปลานะอุ้ยเฮ้ยปลา
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ปลากระดีปลากระดี
ปลากระดีนะครับผม
พี่กดบอกว่าถ้าตัวแค่ไหนนะ
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
โอ้
ก็นี่ไงฝ่ามือพี่นุ้ยไง
ไม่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 เล็กกว่าเล็กกว่าเห็นเห็น
อ้าวเอาเหรอ
อ๋อฮะ
อะไรวะ
อะไรวะ ดูดิปลาน้อยนะนะ
ฮะ
ปล่อยปลาน้อยก่อนพี่นุ้ยส่องไว้ก่อนปลากระดีด้วยปล่อยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ปลากระดีแข้งแค่ เฮ้ยพี่กดปลาอยู่ตรงตีน ค่อยๆนะมันจะวิทย์มาโดนพี่นุ้ยนี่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 ดึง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 
นี่นะครับก็
เอาดิ พี่กดไหนๆก็มือเปื้อนแล้วอะปลาเนี่ย
เหมือนเหมือนจะมาทำบุญ
เฮ้ยนี่อีก
ทอดได้แล้วปล่อยนะครับนี่ปลาอะไร อะไรนะปลาอะไรขอดูหน่อย
ปลาตะเพียนขาว
ตะเพียน
ปลาสร้อยอันนี้ปลาสร้อยไม่ใช่ปลาตะเพียน
ปลาสร้อยนะ
ปลาสร้อยปลาสร้อย
ก็นี่นะครับถ้าเป็นนะครับถ้า ถ้าพี่นุ้ยไม่มีอะไรกินนะครับพี่นุ้ยบอกเอาปล่อยไว้ก่อนนะครับ
ก็รอมันโตไง
เออรอโตนะครับ
รอมันโตก่อนนะพี่กดเนาะเราถึงจะมาทำกับข้าวน้ำ
พอรอโตน้ำมา
ปลาไป
มาปลาไปหมดเลย
น้ำมาปลาหมด
อันนี้ขยะเอาทิ้งไว้ข้างบน
อันนี้นะครับก็น่าจะมีตัวใหญ่ที่อยู่นะนะ ที่ดังโครมนะ
พี่นุ้ยคิดว่าใช่ พี่นุ้ยกับพี่กดได้ยินกันสองคนเลยคุ้ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ส่องไฟตรงนี้สิ
เดี๋ยวเออส่ง
เอาเหรอ
เดี๋ยวปลาตาย นะครับมันมืดอ่ะพี่กดล้างแหเลย โอ้โหแกล้งกันนะครับแหกระเด็นนะครับ
โอ้ โอ้กระเด็นเต็มหมดเลยอะ
หลอกแอดแค่มานะครับให้เหวี่ยงแหให้หน่อย ไม่น่ามีแล้ว จับเผานะพี่กดจับเผา เผาก็คือหัวจุกนะครับน้องๆนะครับนี่
หัวจุกกับพี่กดหัวจุก
หัวจุกหัวจุกเผานี่นะครับ ก็เอาไปล้างน้ำนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าชาวประมงนะครับตัวเล็กตัวน้อยก็เก็บหมดเลยนะครับเอาไปแกงก็ได้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ
อันพี่นุ้ยไม่เอา
แต่อันนี้เรามันเป็น
ปล่อย
เราเป็นชาว
มันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรา
สุดยอดมากดูพี่กดมันกลัวจะเปียกน้ำนะครับเฮ้ยระวังเบ็ดเกี่ยวตูดนะใครเอาเบ็ดมาห้อยเนี่ย
เป็น
ใครเบ็ดมาปักเนี่ย
พี่นุ้ยปักตั้งแต่ตอนนู้นจนมันเหลือคันเดียวหายไปไหนหมดไม่รู้
สนิมแดกเบ็ดไปแล้วล่ะ
ปักจน แบบว่าน้ำน้ำลงจนน้ำขึ้นน้ำขึ้นจนน้ำลงไม่รู้จักกี่รอบอะ
ก็สำหรับคนไหนนะครับที่ชอบคลิปทอดแหแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แน่นอนครับอย่าลืมไปกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะ
แอดแค่ด้วย
แล้วก็วันนี้โอ้โหกลัวไม่ได้ฝากเหลือเกินนะครับผมแอดแค่นะครับผมคนที่มาทอดแหเราวันนี้ก็อย่าลืมไปด้วย ไปช่วยกด subscribe และกดติดตามให้เขาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับเหนื่อย